ก็เราได้อัพสเต็ปดีมแล้วนะครับผมขึ้นมาเป็นลูกอะไร เวฟร้อยเครื่อง125โอ้โห ที่แบบว่าเราหายกันไปหลายวันไม่ใช่อะไร เราทำอะไรแม็ก
ทำรถพี่
โอ้คุณนึกว่ามึงจะไม่ตอบแล้วก็เราได้อัพสเต็ปดีมแล้วนะครับผมขึ้นมาเป็นลูกอะไร
54ครับ
นึกว่าจะไม่ตอบอีกแล้วโอ้โหมึงนี่ขาดหายนานนะอัพมาเป็น54มิลนะทุกคนพอดีว่าเราโดนแดกมาเราก็เลยแบบว่าจะอัพนะครับผมแต่นี่54วันนี้เราจะใช้เป็นเรือนนี่เลย ไง เรือน CBR นี่พอดีเราหาเบอร์30ไม่ได้อันนี้คือเราลองไงอันนี้เรายกจาก M เล็กมาใส่นะผมเป็นใบเท่าไหร่นะใบ32นะครับผมยกจาก M มาใส่เลยเราหาใบ30ไม่ได้ก็เลยว่าจะลองเอามาใส่ดูก่อนแล้วก็ให้แม็กลอง test ดูนะทุกคนอันนี้คือเพิ่งประกอบมาเดี๋ยวขอ run-in อีกสักวัน2วันนะเดี๋ยวเราค่อยเอาไปหวดนะครับผมหวดนี่ไม่ใช่ว่าหมอบหลังถนนนะคือเราจะลองเอาแบบว่าไปจับ GPS ทางยาวอะไรอย่างนี้นะสเตอร์ก็เหมือนเดิมทุกคนใส่มา เท่าไหร่นะ14 26เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้คือลองเอาให้ไอแม็กมา test ดูนะครับผมสำหรับคนที่ถามมานะครับผมก็อาจจะมีแบบว่าคนใหม่เข้ามาดู รถ ข้างหน้าก็ตัดแกน2นิ้วนี่ ไม่โหลดเพิ่มยาง200นะครับผมข้างหลังก็เป็น320หลังก็เป็นแกสซี่320ยาง200เหมือนกันอาร์มก็ย่นประมาณนี้ทุกคนมันก็ไม่ถือว่าย่นเยอะนะ
ใช่พี่
มันก็ประมาณเนี้ยมันรถแบบขี่ง่ายๆทุกคนคอท่อไม่ขูดนะครับผมท่อก็จะเป็นท่อเจมนี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าท่อเจมใบนี้ก็จะเป็นใบใหญ่ที่สุดในบ้านอันนี้คือลองเอามาใส่ดูเฉยอาจจะโล่งไปก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวลองดูทุกคนเพิ่งประกอบมานะครับผม ไง ที่เกินขอบ กล่องก็เป็นกล่องเดิมนะทุกคนตอนเนี้ย เดิมแมป เราต้องเอาหันท่อไปทางนู้นนะเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคน ได้ปะ ลองให้แม่ขับดูดีกว่า ช่วงนี้มันอกหักไงแบบว่ามาหาทุกวันเลยพวกอยู่ไม่ได้พวกเหงา ท่อแม่งลั่นจัดเลยว่ะ ใบนี้ก็จะอยู่ 2,250 รวมส่งนะครับผมถ้าใครแบบว่าอยากจะสั่งกับผมก็สั่งได้หรือว่าจะไปสั่งกับเจมส์เลสซิ่งก็สามารถสั่งได้เสียงก็จะประมาณนี้เลยเนี่ย มันเป็นท่อ53เพียง เนี่ยอันนี้เขาแบบว่าใส่ทั่วไปถ้ามันเป็นธรรมดามันน่าจะอยู่ประมาณออก36 37 38ประมาณนี้ทุกคนไอตัวที่ป้ายเหลืองที่เราใส่กันนะแต่ตัวนี้มันจะออกประมาณ40กว่านะครับผมคอก็จะเป็น28แต่ว่ามันเป็นคอไล่ นี่รีวิวให้ดูเลยนี่ขายของให้เจมส์ด้วยนี่เป็นไง คอจะเป็นคอไล่มาอย่างนี้นะครับผมเฮ้ยเราไม่พูดแบบลีลาแล้วว่ะอยากเห็นมึง test ละอันนี้เพิ่งประกอบมานะครับผมก็เดี๋ยวจะลองให้ บ่าวแม็ก test ดูแล้วกัน ว่า ต้นมันจะดีเหมือนรอบที่แล้วไหมนะ
ใช่พี่
จัด เอ้ยทำไมมันเดินหอบวะผมจำได้ว่า ไม่ได้บอกให้เขาเดินหอบนะ สงสัยรถลวนว่ะทางก็เป็นทางไปนาเลยนะทุกคนเป็นทางนี้เลยนะ จัดดิจัดดิอ่ะลอง ยางมันลื่นยางมันลื่น ยางมันลื่น แม็กร้อยรถเข้าไปก่อนร้อยรถเข้าไปก่อน <laughs> บ่าวแม็กจัดให้ อยากเอาไปตัดแล้วว่ะ เอ๊ะรถแรงมาว่ะ <laughs> เขารู้ว่าเราถ่ายเขาเก๊กใส่เฉยเลย
โอ้ยทุกคนก็เดี๋ยวเราลองมาขี่แบบว่าเล่นๆขำๆดูบ้างอันนี้นี่วันนี้ เวฟร้อยเครื่อง125เย็ด ฮะ โอ้54 54ตอนนี้เราก็มา run-in เหมือนเดิมนะครับผม อากาศก็แบบว่าฝนมันก็จะตกนะทุกคนมันอาจจะมืดๆหน่อย เครื่องก็ประกอบมาผมใส่หัวฉีดมาโอ้โห หัวฉีดบักเอกกันทุกคนก็ ใส่แบบว่าพอขี่ได้ติดเครื่องก่อนนะครับผมพอพ้นนาดินอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ทีหลังนะ นี่เดี๋ยวพาไปดู เวฟร้อยเครื่อง125โคตรเฟี้ยวอ่ะ ลูกบักเอกเลยนะ นี่ ยกล้อทียกล้อที <laughs> เราไปถึง นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เสียงโคตรเล้าอะทุกคนโอ้โห คลิปมันมืดอะทุกคน อยากจะลงแบบว่าถ่ายวันพรุ่งนี้แต่ว่ามันไม่ได้ลง7 วันแล้วนะครับผมก็เลยว่า วันนี้ก็ออกมาถ่ายนะผมพอดีว่ารันยินรถด้วย แม่งมืดมืดมากอ่ะไม่รู้ว่าในคลิปจะมืดหรือเปล่านะผมอาจจะมีว่าค่าชดเชยแสงอะไรอย่างนี้นะแต่มันก็น่าจะมืดแหละ นี่รันยินแบบชิวๆแล้วทุกคน เดี๋ยวเราค่อยแบบว่าเอาไปหวดนะแต่ว่ากับคันข้างหน้านี่ไม่ไหวแน่นอนนะครับผมเพราะว่าโอ้โหแรงอ่ะน่าจะมี107อ่ะทุกคน107บวก สะดุด นี่ข้างหน้า ไม่มีบ้านแล้ว เฮ้ยโดนเต้นแดกว่ะ โอ้ยฝนตกว่ะ ฝนตกอ่ะกลับไหม กลับไหม
ขับเล่นไปก่อนก็ได้
ไปดิปะหรือเราจะวนกลับทางนู้น โคตรเฟี้ยวทุกคน นี่ ไฟแรกๆด้วย ถ้าใครแบบว่าอยากเห็นรีวิวคันนี้ก็คอมเมนต์มาไว้นะครับผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าไม่ฝนแม่งตกแรงว่ะทุกคน ตกแรงแล้วป่ะเข้าร้านไหม นี่เดี๋ยวพามาดู โอ้โห ถ้าผมขับนี่น่าจะลอยทุกเกียร์ผมบอกให้ <laughs> นั่งแบบดีๆแล้วทุกคน เบาๆก่อนเบาๆก่อน โอ้ยฝนแม่งตกแบบ ตกแรงอ่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไว้เพียงเท่านี้ทุกคนไม่เจอคลิปหน้านะไม่ไหวว่ะ ฝนแม่งตกแรงจริง